ค่ะนี่หอคอยสมุทรปราการนะจะดูว่ามีไดโนเสาร์ทั้งหมด กี่ตัวนี่ตัวที่หนึ่ง นั่นตัวที่สองตัวที่สามอุ้ยมีกี่ตัววะ สามนั่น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 ตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เดี๋ยวพาไปดูตัวที่สี่ตัวที่ห้ากันนะ ที่นั่นนั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าอยากให้ทุกคนมาดูนี่อันนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อพันธุ์อะไรอ่ะ กินพืชหรือกินสัตว์ อันนี้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ อู้ใหญ่มากอันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนู่นแผงนี้ต้นมะพร้าวคอยาวพันธุ์อะไรวะ นั่นตัวอะไร นี่ก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ใหญ่มากเลย มาเลยนะเข้าฟรีนะเขาไม่เสียตังค์นะ ตัวหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่เห็นอันเนี้ยน่าจะกิน กินสัตว์ไม่มีหางกระดุกกระดิกด้วยหางกระดุกกระดิกด้วยเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวนึงนะตรงนู้นตรงนู้นพันอะไรวะไปดูกัน อ่าอยากเชิญเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวนี่นะนี่นี่ ตัวใหญ่มากแล้วก็มีตรงไหนตัวหนึ่ง สมจริงมากดูดิ หางก็ยังกระดุกกระดิกเลย เนี่ยปากมันน่ากลัวไหมไปดูกัน อ่ามาเที่ยวพาน้องๆมาดูไดโนเสาร์กันนะ เนี่ยฟรี ฟรี